ว้าว ทำไมช่วงนี้ energy ช่องนี้คลิปดีมากนะคะ The Sun ขึ้นมาสองใบ ไพ่บอกว่าเหมือนมันคือการเริ่มต้นใหม่ๆนะคะ เอ่อ น่าจะเป็นในเรื่องของความรักที่ หลายคนอาจจะเคยเจอความสัมพันธ์ที่มัน เหมือน เจ็ดดาบอะก็คือไพ่ของการโกหกอะนะคะ โกหกปิดบังซ่อนเร้นไพ่ของการโดนนอกใจ นะคะ การโดนทำร้ายความรู้สึกอะมา ที่มันมากจนเกินไปละกัน ไพ่ขึ้นว่า หลังจากนี้ไปอะค่ะ The Sun ขึ้นมาสองใบก็คือว่า ทุกสิ่งทุกอย่าง มันจะคลี่คลายนะ ใครที่โสดก็คือจะได้ เริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ จากคนที่เคยกลัวความรัก แล้วก็อาจจะไม่ได้มีหวังในเรื่องของความรักอีกต่อไปอะค่ะ คุณก็จะได้แบบข่าวดีละกันนะคะ ในเรื่องของความรัก ส่วนใครที่ เหมือนมีครอบครัวอยู่แล้วอะค่ะ แล้วก็ มีเรื่องของการนอกใจเนาะ มีเรื่องของ ปัญหา บุคคลที่สาม อะไรต่างๆที่มันเข้ามาในความสัมพันธ์นะคะ คุณจะได้รับทางออกเกี่ยวกับเรื่องนี้ ว่าความสัมพันธ์นี้มันควรจะไปในทิศทางไหน คุณจะได้รับคำตอบนะคะ แล้วก็ได้รับทางออก นะ เพราะว่าไพ่ขึ้นมาว่า เดี๋ยวมันจะมีการตัดสินใจนะ อาจจะไม่ถึงกับกลับมาครอบครัวสุขสันต์ในเชิงแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนาดนั้นน่ะ แต่มันก็จะช่วยในเรื่องของการ ที่มันบรรเทาละกัน เกี่ยวกับ ปัญหาครอบครัวเนาะ ที่มันเกิดขึ้นอาจจะ คลี่คลายลงละกัน ถ้าสมมุติว่าแบบ ทางฝั่งเราเขาไปมีมือที่สามแล้วเขาไปชัดเจนกันอะไรอย่างเงี้ยนะ มันก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเออเขาอาจจะมีปัญหากันหรืออาจจะมีการตัดสินใจที่ ปฏิบัติกับเราดีขึ้นนะคะ อย่างน้อยถ้าคนของเราคนรักของเราก็ตามแต่เนี่ย ถ้าเขาไปมีบุคคลที่สาม เขาจะหันมาเห็นอกเห็นใจลูกมากขึ้นในกรณีที่มีลูกด้วยกันแล้วอะค่ะ อืม แต่ถ้าในกรณีที่แบบไม่ได้มีลูกด้วยกันนะนะ ก็ตามนั้นเลยค่ะ ก็เขาอาจจะแบบว่ามีความ เรียกว่าอะไรอะ มีความเอนมาทางเรามากขึ้นละกันนะคะ อาจจะเป็นด้วยว่าเขาไปอยู่กับมือที่สามแล้วอาจจะมีปัญหากันขึ้นมานะคะ มันจะมีการตัดสินใจเนาะ หรือในอีกทิศทางหนึ่งคุณเองอาจจะตัดสินใจได้ นะคะ หลังจากที่ลังเลใจมาตลอดว่า เออ ปัญหารักสามเศร้าเนี้ยเราควรจะทำมันยังไง ก่อนหน้านี้คุณอาจจะ รักเขามากแล้วก็ เหมือนอยู่เพราะลูก แล้วก็ยังตัดสินใจอะไรไม่ได้ แต่ ในกรณีนี้มันก็มีโอกาสที่ตัวของคุณเองอะค่ะ ถ้าคุณ โสดใช่ไหม แล้ว คุณกลัวความรัก คุณจะได้เจอคู่ใหม่ แต่ถ้าคุณ ไม่ได้โสดใช่ป่ะ คุณมีแฟนแล้วแฟนคุณเนี่ยไปมีมือที่สาม มันอาจจะเป็นไปได้ว่าเดี๋ยวจะมีคนเข้ามาจีบคุณ แล้วคุณเองอาจจะตัดสินใจว่าคุณจะ ไม่เอาแล้วอ่ะ คนเก่าอ่ะ คุณอาจจะแบบว่าตัดสินใจที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่กับคนใหม่ก็เป็นได้เหมือนกันนะคะ เอาง่ายๆ ทุกอย่างมันจะมีทางออก แล้วทางออกนั้นมันย่อมดีเสมอ ไม่ว่ามันจะออกไปในทิศทางไหนก็ตามแต่ค่ะ อืม ประมาณนี้นะ ขอพลังงานไพ่หน่อยค่ะ The Chariot ค่ะ The Chariot Knight of Cups King of Pentacles ไพ่สองดาบค่ะ The Empress Ace of Cups Two of Cups ว้าว มันดีมากจริงๆนะ ไม่ว่าการตัดสินใจครั้งนี้ อะไรจะเกิดขึ้น ไม่ว่าดวง นี้จะพัดพาคุณไปในทิศทางไหน สิ่งที่คุณจะได้รับก็คือ การปลดปล่อยพันธนาการนะ มีโอกาสสูงมากเลยที่คุณอาจจะเลิกกับเขา คนที่ จมอยู่กับปัญหา toxic คุณอาจจะมีโอกาสที่คุณจะได้จบความสัมพันธ์นี้ แล้วเริ่มต้นใหม่กับคนที่ดีกว่านะคะ ช่วงแรกๆอาจจะยังไม่เข้าใจเนาะ อาจจะยังไม่อยากจบ หมายถึงตัวคุณเองอาจจะรู้สึกว่าคุณยังอยากเก็บกอดความสัมพันธ์นี้ไว้ เพราะว่ามันอาจจะเป็น ความรักที่คุณตั้งความหวังมาโดยตลอดอะ แต่สุดท้ายแล้วคนไม่ใช่ยังไงก็ไม่ใช่ เมื่อหมดเวรกรรมต่อกันต่อให้จะอยู่กัน ยันมีลูกกันเป็นแม่ของลูกเป็นพ่อของลูกนะคะ ก็เห็นหลายเคสแล้วใช่ป่ะว่า ต่อให้คุณจะคบกันมานานแค่ไหนอะเมื่อถึงเวลาคุณก็ต้องเลิก ไม่ไม่ได้ไม่ได้จำเป็นเลย แล้วก็ไม่ได้สำคัญเลยว่าคุณจะมีลูกด้วยกันกี่คน คุณจะแต่งงานกันมากี่ร้อยปีก็ตามแต่นะ เมื่อถึงเวลาคุณก็จะต้องเลิกกันนะคะ ไม่มีใครอยากแต่งงานแล้วเลิก ไม่มีใครอยากคบกับใครแล้วเลิก แต่คุณไม่รู้หรอกว่าการที่คุณเลิกกับคนคนนึงมา มันอาจจะเป็นแบบ สิ่งที่ดีที่สุดที่จักรวาลมอบให้ก็ได้ คุณอาจจะ ด้วยความที่อาจจะรักเขามาก ก็อาจจะยังรู้สึกว่า เออ เรายังไม่พร้อมอะในการเลิกกับเขาอะไรอย่างเงี้ย แต่หารู้ไหม มันอาจจะมีสิ่งใหม่รออยู่นะคะ ผัวที่ดีคือผัวใหม่ แฟนใหม่อะไรอย่างเงี้ย มันอาจจะยังรออยู่ก็ได้นะคะ ใครจะไปรู้เนาะ เห็นหลายเคสไหม บาร์บี้ชอบพูดในเรื่องของคนดังหรือวงการบันเทิง เพราะว่ามันจะเห็นได้ชัดเนาะ ที่เขาเลิกกับแฟนไม่ดีไม่ดีไปอ่ะ เออ แล้วสุดท้ายแบบก็ได้อะไรที่มันดีกว่า เยอะแยะไปหมดอ่ะนะคะ เราไม่มีทางรู้หรอกว่าชีวิตเราจะไปในทิศทางไหน จะพลัดจะผลูไปในทิศทางไหน แต่ว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นย่อมดีเสมอ แล้วคลิปนี้ก็บอกเลยว่ามันไปในทิศทางที่ดีขึ้น ทำไมบี้แอบรู้สึกว่าเดี๋ยวคุณจะได้คนใหม่ตลอดเลยนะคะ ที่ดีกว่าอะไรประมาณนั้นอะนะคะ มันขึ้นมาแบบนี้อะ ไพ่ Strength ค่ะ ไพ่เตือนว่าอย่าพยายามควบคุมสถานการณ์ หมายถึงอะไร หมายถึงว่าแบบ แล้วคือเหมือนแบบหลายๆคนที่มาปรึกษาหลังไมค์เนาะ หรือว่ามาดูดวงหรืออะไรก็ตามแต่ก็จะมีเงื่อนไขอะไรบางอย่างที่แบบว่าเราเมื่อไหร่ล่ะ อะไรอย่างเงี้ย เราเมื่อไหร่ล่ะอาจารย์แบบเมื่อไหร่จะได้นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อย่าถามว่าเมื่อไหร่ เพราะ มัน ยิ่งเราอยากได้มากๆ ยิ่งเราไปจดจ้องว่าเมื่อไหร่มันจะไม่ได้ หรือมันจะช้าเข้าไปใหญ่นะคะ เราลองแกล้งแบบไว้ใจจักรวาลแล้วก็ปล่อยเบอร์ไปเลยนะคะ แบบ รู้คุณค่าของตัวเราเองเนาะว่าตัวเราเนี่ยเหมาะสมแล้วก็คู่ควรกับความรักครั้งใหม่ที่ดีกว่า หรือกับคนที่ดีกว่า อะไรอย่างเงี้ย ถ้าเรามั่นใจนะคะในตัวเองนะ คือยังไงเราก็จะดึงดูดสิ่งนั้นมานะคะกฎแรงดึงดูดเราก็จะดึงดูดสิ่งนั้นมาเนาะ ซึ่งไพ่บอกว่าไพ่ไพ่แนะนำนะคะ ว่าให้คุณน่ะทำงานตั้งใจทำงานเนาะ ยิ่งคุณมีเงินในกระเป๋ามากขึ้นเท่าไหร่นะคะ ยิ่งชีวิตของคุณเนี่ยมีความมั่นคงในเรื่องของหน้าที่การงานมากเท่าไหร่นะ ชีวิตปังเฮงๆรวยๆมากเท่าไหร่นะคะ โปรเจกต์ใหม่ๆที่คุณกำลังแบบมี plan ในชีวิตอยากจะทำให้คุณริเริ่มทำเลยทันทีนะคะ อย่าผลัดวันประกันพรุ่ง ถ้าคุณทำสิ่งนี้ได้เนี่ย ไพ่บอกเลยว่าเดี๋ยวโอกาสใหม่ๆจะเข้ามา เดี๋ยวคุณจะได้รับสิ่งดีๆนะคะ โปรเจกต์ใหม่เงินก้อนใหม่เข้ามา ตอนที่คุณมีเงินนะคะ นั่นแหละ ช่วงนั้นแหละชีวิตคุณจะปัง ปัง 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 ปังทุกด้านจริงๆนะ แล้วซึ่งคนคนนั้นน่ะที่จะเข้ามานะคะ อาจจะเป็นคนเก่าในอดีตชาติ หรืออาจจะเป็นคนรักเก่าคุณเนี่ยแหละนะคะ มาปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้นนะ เดี๋ยวเราจะรอรุ้นกันนะคะ แต่ละคนแต่ละคู่ก็ไม่เหมือนกันเช่นกันเนาะ ไพ่อยากจะบอกอะไรอีกคะ ไพ่ขึ้นไพ่คนโสดนะคะ ไพ่คนมีครอบครัวเนาะ ทุกการจากราทุกการแยกมันย่อมมีเหตุผลของมันนะ แล้วบอกเลยว่าหลังจากที่คุณเจ็บปวดกับความสัมพันธ์นี้ มันจะพาให้คุณไปเจองานใหม่ หรืออะไรใหม่ๆนะคะ ที่อาจจะเป็น เอ่อ ไม่ใช่งานก็ได้นะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของงานอดิเรกใหม่ๆก็ได้ เวลาคนเราอกหักหรือเสียใจในเรื่องของความรักอะค่ะ มันจะมีจุดเปลี่ยนเสมอ อย่างเช่นเวลาเราเสียใจอกหักความรักมากๆใช่ไหม เราอาจจะแบบว่า เออเนี่ย ไปทำบุญนั่งสมาธิไปวิปัสสนาไปปฏิบัติธรรมนะคะ บางคนเนี่ยก็จะเจอแฟนนะที่ศีลเสมอกันในที่ทำบุญก็ได้ หรือเราอาจจะแบบว่าไป สัมมนาอะสัมมนาอะไรก็ได้เหมือนเหมือนพอทุกครั้งที่เราอกหักเสียใจนะคะไพ่สิบดาบไพ่เวรกรรมเนาะ ทุกครั้งที่เราแบบ เจอมรสุมอะไรสักอย่างในชีวิตอะ โชคชะตาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะเขาก็จะผลักเราเนี่ย ให้ให้เราเนี่ยอาจจะแบบไปทำอะไรต่างๆอะค่ะไปทำกิจกรรมไปหนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วสุดท้ายเราก็จะได้เพื่อนใหม่ ชีวิตใหม่ได้คนใหม่ๆหรืออาจจะได้รู้จักคนใหม่ๆ connection ใหม่ๆอะไรก็ตามแต่นะคะสิ่งสิ่งนั้นก็จะนำพาสิ่งใหม่ๆเข้ามาเกิดขึ้นหรือคุณอาจจะทำงานใหม่ก็ได้อาจจะไม่อยากฟุ้งซ่านเนาะอยากไปเต้นอยากไปเรียนร้องเพลงอยากทำกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยสิ่งนี้ก็จะช่วยนะคะให้คุณได้เจอคนคนนั้นนะคะที่คุณต้องการหรือถ้าไม่ได้เจอคนคนนั้นที่คุณต้องการกิจกรรมนั้นอาจจะดึงดูดเขามาก็ได้นะคะอ่าอย่างเช่นมามียกตัวอย่างนะสมมุติว่าตัวคุณเนี่ยอกหักเสียใจนะคะแล้วคุณเองแบบอันนี้ยกตัวอย่างให้เข้าใจง่ายๆนะคะ ไม่ได้หมายความว่าอ่านดวงนะแต่ว่าอาจารย์แค่ยกตัวอย่างให้ฟัง อย่างเช่นคุณอกหักเสียใจมากๆใช่ไหมไม่ไม่มีอะไรทำเลยคือตอนนั้นแบบว่ารู้สึกว่าตัวเองด้อยค่ามากๆแล้วพอเราเลิกกับแฟนหรือเราแบบ เราโดนด้อยค่ามาเนาะเขาไม่เห็นคุณค่าของเราเราก็อยากลุกขึ้นมาสวยลุกขึ้นมาหล่อขึ้น เราก็เลยตัดสินใจว่าโอเคงั้นฉันน่ะ จะไปยิมอ่ะฉันไปยิมฉันไปฟิตเนสเพื่อที่ฉันจะได้แบบมีหุ่น firm ขึ้นแล้วก็แบบว่า เออมัน มันหาอะไรทำอะไรอย่างเงี้ยบางทีคุณไปฟิตเนสปุ๊บเนี่ยโดยที่คุณไม่ได้คิดอะไรเลยนะคุณคิดแค่ว่าฉันอยากไปดูแลตัวเองรู้สึกว่ามันด้อยค่าแบบถ้าฉันหุ่นดีกว่านี้ถ้าฉันสวยกว่านี้ถ้าฉันหล่อกว่านี้หรือว่าฉันแบบ ดูดีขึ้นมันอาจจะ มันอาจจะดีกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยหรือคนเก่าอาจจะกลับมาหรือหรือแบบเขาอาจจะเสียดายเราอะไรเงี้ยพอเราไปฟิตเนสปุ๊บบางทีเราอาจจะได้แฟนเป็นเทรนเนอร์บางทีเราอาจจะได้แฟนในยิมอย่างเงี้ยเราอาจจะไปเจอผู้ชายดีๆผู้หญิงสวยๆในยิมก็ได้นะคะหรือ พอแฟนเก่าเราเห็นเราเข้าฟิตเนสนะคะเขาอาจจะพอเราโพสต์รูปหรือโพสต์ story ลงไปว่าเออเนี่ยฉันเข้าฟิตเนสนะฉันดูแลตัวเองหรือหุ่นรูปร่างคุณดีขึ้นนะ คุณอาจจะดึงดูดแฟนเก่าคนนี้กลับเข้ามาในชีวิตของคุณนะ แล้วก็พอเขาเห็นคุณ energy เปลี่ยนดูดีขึ้นสวยขึ้นหล่อขึ้น เขาก็อาจจะอยากกลับเข้ามาทำดีกับคุณมากขึ้น หรือแม้กระทั่งคนใหม่ก็ตามแต่บางที พอคุณโพสต์ กิจกรรมว่าเอ้ยฉัน เข้าฟิตเนสนะอะไรอย่างเงี้ย คือบางทีเขาอาจจะเห็นแล้วเขาอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมคนนี้แบบหุ่นดีจังเลยอยากคุยด้วยก็ได้จากจากที่ จากที่เขาอาจจะไม่เคยเห็นเราอยู่ในสายตา อะไรแบบเนี้ย มันก็อาจจะดึงดูดว่าแบบเฮ้ยเออชอบออกกำลังกายเหมือนกันเลยนะ แล้วก็คุยเรื่องราวเดียวกันอะไรแบบประมาณเนี้ย คือเข้าใจที่อาจารย์อธิบายไหมว่า พอมันเกิดสิ่งนี้ขึ้นเดี๋ยวคุณจะไปทำกิจกรรมใหม่ๆเนาะ หรือถ้าใครมีความคิดอยู่แล้วว่าอยากจะทำกิจกรรมอะไรให้รีบออกจากบ้านนะคะ คุณจะได้พบเจอคู่แท้หรือว่าคนรักใหม่ที่ดีกว่าเนาะ สังเกตเวลาเรา move on จากใครเนี่ยเราไม่สามารถ move on ได้นอกจากว่าเราจะเจอสิ่งที่ดีกว่าเนาะ ยกตัวอย่างเช่นเราทำเหรียญบาทตก สมมุติว่าเปรียบเปยแฟนเก่าเป็นเหรียญบาทนะ เราทำเหรียญบาทตก แต่ถ้าเราแบบเราอาจจะรู้สึกเสียดายเหรียญบาทใช่ไหม แต่เราหารู้ไหมว่าแบงค์ห้าร้อยกำลังรอเราอยู่ แบงค์ห้าร้อยก็เปรียบเสมือนคนใหม่ที่กำลังรอเราอยู่ อะไรเป็น feel ประมาณนั้นนะคะ มา ให้ไพ่อยากจะแนะนำอะไรเพิ่มเติมอีกละกันนะ ถือว่าโชคดีมากเลยนะ ที่คุณได้มาเจอพลังงานดีๆนะ เพราะว่าช่วงนี้บี้ว่า ไพ่ช่วงนี้มันมีแต่พลังงานดีๆนะคะ มันอาจจะเจออะไรที่มันไม่ดีมาก่อน อ่ะ เหมือนชีวิตที่เราอาจจะ เสียใจนะคะ ดูจากโดยภาพรวมโดยรวมนะ บาร์บี้รู้สึกว่าคุณติดกรรมเรื่องของการเจอคนเจ้าชู้นอกใจคนหักหลังนะคะ แต่ว่าหลังจากนี้ชีวิตของคุณจะดีขึ้นนะ อย่าลืมพิมพ์สาธุให้อาจารย์ด้วยนะคะ คุณจะได้ดึงดูดสิ่งนี้ไปนะ สิ่งที่คุณขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนื้อคู่แท้หรืออะไรก็ตามแต่ที่คุณท้อถอยนะคะ ในชีวิตนะ โชคชะตากองล้อแห่งโชคชะตามาแล้วนะ จะช่วยให้สิ่งดีๆคุณเกิดขึ้นมาได้นะ ห้ามลังเลสงสัยเลยนะ มั่นใจในตัวเองไปเลยเนี่ย ไพ่ขึ้นโปรเจกต์ใหม่อีกแล้วแหละ ใครที่อยากทำงานเสริมนะคะ หรือมี plan อะไรต่างๆ ที่อยากจะทำกิจกรรมอะไรต่างๆนะ ให้รีบทำเลยนะ ช่วงนี้เป็นช่วงเหมาะสมสำหรับคุณ ยิ่งทำยิ่งเฮงยิ่งปัง อาจจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาด้วยนะคะ แต่ถ้าใครที่รู้สึกว่าเออแบบยังไม่อยากรอนาน ยังรู้สึกว่ายังเอาคนเก่าออกไม่ได้ ยังติดบ่วงไม่ได้ก็มาแก้กรรมหลังไมค์ก็ได้นะคะ อันนี้ก็จะช่วยแบบ ทุกเรื่องเลยให้มันดีขึ้นนะคะ ไพ่ Justice ขึ้นมา เป็นไพ่แห่งความยุติธรรม คุณจะได้รับความยุติธรรมนะ ความรักหรือความดีที่คุณเคยทำแล้วคุณน้อยใจโชคชะตาสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาตลอดว่าทำไมฉันดึงดูดแต่คนแย่ๆมานะ คุณใกล้ที่จะหมดเคราะห์กรรมแล้วค่ะ ในคลิปนี้ยินดีด้วยนะคะ อ่าพิมพ์สาธุแปดแปดแปดมานะคะ พิมพ์สาธุแปดแปดมา เดี๋ยวอาจารย์จะ เปิดไพ่ใบสุดท้ายให้นะ ว่าอยากจะแนะนำอะไรสาธุแปดแปดแปดนะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะไปกดไลค์ให้นะ ใครที่ อาจารย์กดไลค์ถือว่าคนนั้นโชคดีนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาแล้วทุกคน สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ไพ่เดท ไพ่อะไร โอเค กรรมจะหมดแล้วนะ อย่าไปโฟกัสมัน ให้เราเชื่อมั่นว่าเดี๋ยวมันจะผ่านไป ไพ่เคราะห์กรรมทุกอย่างหมดและหมดสิ้นกรรมและอีกไม่นานนะคะ อาจารย์บอกเลยอีกไม่นาน ใกล้แล้วนะคะ ใกล้จะหมด เคราะห์กรรมและน้อมรับคำทำนายแปดแปดแปดได้เลย แล้วก็พร้อมรับแต่สิ่งดีๆค่ะ ไว้เจอกันนะคะทุกคน บ๊ายบาย